ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง2วัน3วันนะครับผม ผมก็ติดธุระนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะเอาเว็บเคลม Ethereum มาฝากนะครับผมเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ เว็บเคลมเว็บนี้นะครับ มันก็เคลม พอได้ไวนะครับสำหรับตัวผมก็คิดว่าดีเลยนะครับผม ใครที่หาเหรียญ Ethereum อยู่ก็ มาโกยเว็บนี้กันได้นะครับผม ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามผมนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็มากดติดตามไว้นะครับผม ผมก็ ลงเว็บเคลมไว้เยอะนะครับสำหรับใครหาก็ มาเลื่อนหาดูกันได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการสมัคร วิธีการใช้งานผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันครับผมไปดูกันเลย นี่นะครับพอเพื่อนๆกดลิงก์มาแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับผม ให้เพื่อนๆกด ลงทะเบียนตรงนี้เลยนะครับ พอเพื่อนๆกดลงทะเบียนแล้วให้เพื่อนกรอกอีเมลนะครับ อีเมลของเพื่อนๆนะครับผมใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ สองช่องนี้ใส่รหัส เหมือนกันนะครับผมรหัสผ่านของเพื่อนนะครับ ให้เพื่อน reCAPTCHA นะครับผม จากนั้นให้เพื่อน reCAPTCHA แล้วก็กดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วให้เพื่อนไป ยืนยันตัวตนนะครับ ไป confirm อีเมลนะครับผม นี่นะครับให้เพื่อนๆมา confirm อีเมลนะครับผม กด confirm เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ confirm อีเมลจะทำการถอนไม่ได้นะครับผม ให้เพื่อนกด confirm เข้ามาเลยนะครับผม พอเพื่อนๆกด confirm อีเมลแล้วก็เข้ามาสู่ระบบได้เลยนะครับ กดเข้ามาสู่ในระบบได้เลยนะครับผม ผมก็เพิ่งกดเคลมได้2ครั้งนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานนะครับให้เพื่อนๆกดที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับผม วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะครับ มันก็จะมี ก๊อกน้ำอัตโนมัติ faucet แบบใช้มือนะครับผมลิงก์สั้นPTC นะครับผมโฆษณา PTC นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ ผมก็ยัง ไม่ได้ทำนะครับผม พลังงานเราเอามาจาก การทำ short link นะครับ ผมพาเข้าไปดู faucet แบบใช้มือนะครับ เคลมทุก 3 นาทีนะครับผม เคลมทุก 3 นาที เราจะได้11 โทเค็นนะครับ50 ครั้งต่อวันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนกดตามไปเลยนะครับผม259 นะครับ แล้วก็กด นี่นะครับผม กด reCAPTCHA นะครับ ให้เพื่อนๆกดรับรางวัลได้เลยนะครับผม หลังจาก reCAPTCHA เสร็จแล้ว ก็ได้มา 11 โทเค็นนะครับ พาเข้าไปดูลิงก์สั้นนะครับผม <coughs> ก็มี 74 ลิงก์นะครับ ถ้าเราทำหมดก็จะได้อยู่ที่ 1,800 1,870 โทเค็นนะครับ 1,110 พลังงานนะครับผม ก็ได้เยอะอยู่นะครับ นี่นะครับผม ต่อ 1 ครั้งเราจะได้ 75 โทเค็น 15 พลังงานนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โฆษณา PTC นะครับผม รอแค่ 7 วินะครับ 7 วินาทีเราจะได้ 15 โทเค็นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมพาเข้าไปดูความสำเร็จนะครับ นี่นะครับผม เขาก็จะมีบอกนะครับให้เพื่อนๆมาอ่านได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำครบแล้วให้เพื่อนๆมากดรับตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นวงดำๆนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ หลักๆก็ไม่มีประมาณนี้นะครับผมวิธีการทำงาน ก็มี faucet แบบใช้มือลิงก์สั้นโฆษณา PTC นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไวๆก็ ทำลิงก์สั้นเลยนะครับ ผมพาเข้าไปดูการอ้างอิงนะครับผม จะได้ 10% นะครับค่าคอมมิชชั่นนะครับผม ให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ วิธีการถอนก็กลับมาที่แผงควบคุมนะครับผม ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับผม ก็จะถอนได้แค่Ethereum นะครับ ถอนขั้นต่ำ1โทเค็นนะครับผมขั้นต่ำ1โทเค็นนะครับ มันก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้เพื่อนไปคัดลอก ลิงก์ในกระเป๋า Faucet Pay มานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูลิงก์กันครับ ผมก็เข้ามาในกระเป๋าแล้วนะครับผม กดเข้าไปที่เงินฝากนะครับ นี่นะครับผมมันไม่มีลิงก์ให้นะครับ ไม่มี ลิงก์ให้เราคัดลอกนะครับผมสำหรับEthereum นะครับ แต่ผม มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผม ผมได้เชื่อมไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำลิงก์ไม่เป็นนะครับผม ก็เม้นบอกไว้นะครับผมจะมา ทำคลิปสอนนะครับผม ผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการเอาลิงก์มาเชื่อมโยงครับ ผมได้คัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับผม ผมก็คัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับ พอคัดลอกลิงก์มาก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับผม เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดถอนได้เลยนะครับผม ก็30โทเค็นส่งไปยังบัญชีกระเป๋าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันนะครับว่า เหรียญเข้ามานะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำลิงก์ไม่เป็นนะครับผมก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำลิงก์ ในกระเป๋า Faucetpay นะครับผม นี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถอนเข้ากระเป๋าทันทีนะครับสำหรับเว็บเคลมEthereum นะครับผม สำหรับวันนี้วิธีการทำงานก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม